กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Ragnarok Landverse ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงแร่ที่มีความสำคัญที่สุดในเกม Landverse เลยนะ ก็คือ Adamantine Blessing นั่นเองนะครับผม นี่แร่นี่ฮะเวอร์ชันอื่นอาจจะไม่คุ้นหูคุ้นตานะครับ แต่อันนี้เนี่ยใช้ในการตีบวกในเวอร์ชันนี้อัปเกรด แล้วก็การจ่ายค่าเช่า land ด้วยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันว่าเราจะได้แร่นี้มายังไงนะครับโอเคครับ ขอเริ่มที่ เอ็น พี ซี ในเกมก่อนเลยละกันนะครับ จะมี เอ็น พี ซี ที่จัดการเกี่ยวกับแร่ตัวนี้อยู่นะ ก็คือ เอ็น พี ซี Universal Exchange นั่นเองนะครับ ก็ลองไปที่ห้องตีบวกสักเมืองหนึ่งก็ได้ครับนะผมมาที่พอนเทล่านะ นี่ก็คือแอดผู้หญิงคนนี้แหละที่เราคุ้นหูคุ้นตากันดีนะครับ กดเข้าไปเลยครับ จะอยู่ในหมวดหมู่ข้อแรกเลยฮะ ก็คือ Adamantine Exchange นะครับ กดเข้าไปอีกทีนึง นี่ครับ จะพบอยู่ สาม ข้อแบบนี้นะฮะข้อแรกนะครับผมก็คือ Adamantine Token นะฮะ ก็จะใช้นี่ครับ Adamantine Fragment เป็นเศษอดัมนะครับผม สี่พัน เศษในการแลกนะครับ ถามว่าแร่นี้ไว้ทำอะไร แร่นี้นะครับผมก็เอาไว้จ่ายค่าเช่า land นะครับ ถ้าสงสัยว่าจ่ายยังไงนะครับ ก็สามารถไปตามดูไกด์ land ได้นะครับ ผมมีทำไว้ให้แล้วนะ เอาล่ะ ต่อมาครับผมก็เป็น Adamantine Blessing เหมือนที่ผมโชว์ไปตอนแรกนะครับ อันนี้แหละที่จะใช้ในการตีบวกแล้วก็การออฟของนะครับผมก็ใช้เศษอดัมอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ เศษในการแลกนะครับ และสุดท้ายครับผมก็เป็น Adamantine Fragment Box นะครับ กล่องนี้จะเอาไว้มิ้นลงตลาดนะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยยังไม่สามารถทำได้เนาะ ก็สามารถแลกเปลี่ยนมาเป็นไอออน แล้วก็เอาไอออนแลกเปลี่ยนมาเป็นเงิน ยู เอส ดี ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าตรงนี้ยังไม่เปิดให้ใช้งาน วันนี้ก็เลยจะยังไม่มีการรีวิวตรงนี้นะครับ รออนาคตมีการเปิดใช้งาน เดี๋ยวกลับมาแนะนำกันอีกครั้งหนึ่ง เอาละครับผม Adam Fragment นะครับ ถามว่าหามายังไงล่ะในการแลกของพวกนี้นะครับ ก็ไปดูที่ White Paper กันก่อนเลยละกันครับ นี่ครับสำหรับ White Paper ครับผมมันก็จะอยู่ในหมวดหมู่ Mining System นะครับ นี่ฮะเขาก็จะมีบอกครับว่าเราเนี่ยจะสามารถขุดแร่ได้นะครับ เป็นก้อนแร่แบบนี้เนาะ เขาจะบอกว่าก่อนที่เราจะขุดนะครับ มีคำเตือนก่อนเลย การขุดแร่เป็นแมป พี เค นะครับ ก็คือเราสามารถฆ่ากันเองได้นะ เราขุดแร่อยู่ก็มีคนอื่นมาขัดขวางเราได้นะครับ แล้วก็การขุดแร่หนึ่งครั้งจะใช้ stamina หนึ่ง stamina นะครับผม หนึ่งวันเนี่ยก็จะให้มาหนึ่งร้อยเนาะ ถ้าเป็น land นะครับผมก็จะเพิ่มได้อีก สามร้อย แล้วก็สามารถซื้อจาก cash shop ได้อีก สองร้อย ใช่ไหมอ่ะก็เบ็ดเสร็จวันหนึ่งเนี่ยจะมีอยู่หกร้อยนะครับสำหรับคนที่มี land อยู่หนึ่ง land แล้วก็ซื้อ cash shop ด้วยนะ เอาล่ะครับ ทีนี้ก่อนจะขุดเราจะต้องมีไอเทมที่เรียกว่า Pickaxe ก่อนนะครับผม ซึ่ง Pickaxe เนี่ยสามารถซื้อได้จาก เอ็น พี ซี ที่มีสัญลักษณ์ Mining Shop ที่อยู่ใน map ขุดแร่นะครับ map ขุดแร่ก็จะมีอยู่สอง map ก็คือ map Pion Field สิบ แล้วก็ map Hugel Field ศูนย์หก อ่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับผม เปิดที่ map ขึ้นมาแบบนี้ครับ นี่ครับผม ฮูเกล Field ศูนย์หก จะอยู่ที่ขวาบน อยู่ด้านล่างเมืองฮูเกลหนึ่ง map นะครับ ก็สามารถนั่งเรือเหาะไปได้นะ ลงที่จูโน่แล้วก็เปลี่ยนสถานีไปลงต่อที่ฮูเกลแล้วเดินลงมานะครับ ก็จะถึงเลย แล้วก็สามารถ save warp จูโน่ได้สำหรับใครที่ไม่อยากเดินหลายรอบนะครับ ทีนี้อีกหนึ่ง map จะอยู่ที่ไหนครับผม อยู่ตรงนี้ครับ พายอน Field สิบ นะครับ วิธีการมาก็ง่ายๆครับผม จากเมืองพายอนนะ ออกขวามาหนึ่ง map เป็น map สปอร์ครับ แล้วก็ออกขวาอีกหนึ่ง map ครับผมเป็น map ไม้แดงแล้วก็ลงล่างครับ แบบนี้จะมี เอ็ม วี พี เอ็ดก้าอยู่ด้วยนะครับ ก็อาจจะวุ่นวายนิดนึงนะ แล้วก็เป็นป่าทึบนะครับ น่าจะขุดยากกว่า map ข้างบนนะ map ที่ยอดนิยมก็คือ map ข้างล่างอ่ะน่าแปลกใจนะ เพราะว่า map ข้างล่างมันมาง่ายกว่าครับผม ถึงแม้ว่ามันจะขุดยากกว่านะครับ เอาล่ะ เราก็มีอยู่สอง map ให้เลือกขุดนะครับ กลับมาที่ White Paper นะครับ ก็อันนี้ครับผม เวลาเราขุดเนี่ย เราก็จะได้ Adamantine Fragment แบบนี้นะครับ แร่จะมีอยู่ สาม ชนิดหลักๆนะ ก็คือ Basic Ore นะครับผม Rare Ore แล้วก็ Legendary Ore นะครับ ซึ่ง Basic Ore เนี่ย มันจะมีอยู่ในทุกๆ map เลย แล้วขุด หนึ่ง ครั้งจะได้ สี่ Adamantine Fragment นะครับ ต่อมานะครับ Rare Ore จะอยู่ใน map ขุดแร่เท่านั้นนะ เวลาขุด หนึ่ง ครั้งก็จะได้ สิบ Adamantine Fragment นะครับ และสุดท้ายครับผมก็คือ Legendary Ore นะครับ ขุด หนึ่ง ครั้งจะได้ ยี่สิบสี่ Adamantine Fragment โดยปกติแล้วนะครับผม แร่จะมีเลือดอยู่ที่ สี่สิบ หน่วยนะครับ เมื่อเราขุด หนึ่ง ครั้งเลือดของแร่ก็จะลดลงไป หนึ่ง หน่วย และนอกจากแร่ สาม ชนิดนี้นะครับ ก็จะมีแร่พิเศษอยู่อีกอันนึงก็คือนี่ครับผม มันจะอัปเดตมาใน patch Gameplay Update หนึ่งจุดศูนย์ อี นะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างจะเห็นว่า Mining System Update นะครับ จะเพิ่ม Blessing Ore ขึ้นมาอีกอันหนึ่งก็คือแร่สีม่วงนะ เดี๋ยวจะพาไปดูกันด้วยนะครับ แร่นี้นะครับผมจะมีเลือดอยู่แค่หนึ่งเท่านั้นก็คือขุดหนึ่งทีแล้วหายไปเลย แล้วก็จะสามารถขุดได้ตั้งแต่เลเวล แปดสิบห้า ขึ้นไปนะครับ แล้วก็เป็น วี ไอ พี การขุดจะใช้ หนึ่งร้อย Stamina ในการขุดเลย หนึ่ง ครั้งนะครับ แต่ว่าสิ่งที่จะได้มาก็คือ Adamantine Blessing เก้าก้อนนะครับ ถามว่าขุดแบบนี้ได้เยอะกว่าการขุดแร่สีทองหรือไม่นะครับผม คำตอบคือไม่ครับ แร่ Legend เนี่ยถ้าขุดเต็มเวลาจะได้จำนวน Adamantine มากกว่า แต่ว่าการขุดแร่นี้นะครับผม อัตราของ Adamantine ที่เสียไปเนี่ยจะเสียไปแค่ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ ถ้าคำนวณออกมาเนี่ยก็คือประหยัดเวลาชีวิตมากๆ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับสำหรับคนที่มีเวลาน้อยแล้วอยากจะฟาร์มไวๆนะครับหนึ่ง map นะครับแร่นี้จะ spawn อยู่ที่สองแร่นะครับ เมื่อหนึ่งแร่ถูกขุดหายไปจะไปเกิดใหม่ทันทีนะครับผมมาดูวิธีการขุดแร่ก่อนเลยนะครับ ว่าเราจะได้เศษ adamantine ยังไงนะครับผมก็ขอใช้ map พายอนเป็นตัวสาธิตละกันนะครับ เดินลงมาเลยนี่ครับผมมันก็จะเตือนว่านี่เป็น map พี เค นะ แล้วก็สามารถซื้อที่ขุดครับ Pickaxe ได้จาก เอ็น พี ซี ตัวนี้เลยนะครับอ่ะเราก็ต้องซื้อติดไว้ก่อน เวลาเราจะขุดนะครับผมเราก็จะต้องใส่ Pickaxe เข้าไปแบบนี้ด้วยนะครับ นี่ถึงจะขุดได้นะครับผมเอาละเดี๋ยวผมจะเดินหาแร่กันก่อนนะครับ อ่าเห็นไหมอันนี้ครับผมนี่คือตัวอย่าง Rare Ore นะครับก็จะมีคนขุดอยู่แบบนี้นะเวลาขุดนะครับเราจะไม่สามารถมุดดินได้แล้วก็จะใช้เวลาขุดหนึ่งแร่เนี่ยประมาณสิบสามวินาทีนะครับอันนี้ผมมี stamina อยู่ที่เก้าสิบสองนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตการขุดให้ดูนะขั้นแรกเลยคือเราก็ต้องใส่ pickaxe เข้าไปก่อนนะครับแล้วก็ไปกดคุยกับแร่แบบนี้นะมันก็จะทำการขุดตัวเองครับเพื่อป้องกันไม่ให้เรามุดนะจะได้ไม่ได้มีความเสียเปรียบได้เปรียบกันระหว่างอาชีพที่มุดได้กับมุดไม่ได้เนาะนี่ครับผมก็จะมีหลอดโหลดแบบนี้ฮะแต่ถ้าเกิดว่าเราโดนขัดขวางระหว่างขุดแร่เราก็จะต้องขุดใหม่นะครับแต่ถ้าไม่โดนขัดขวางเนี่ยมันก็จะขุดแบบอัตโนมัติแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะอันนี้เป็น rare ore ก็คือหนึ่งขุดใช้หนึ่ง stamina เห็นไหมครับจากเก้าสิบสองเหลือเก้าสิบเอ็ดแล้วก็เลือดของแร่นะครับจากสี่สิบหน่วยก็จะลดไปทีละหนึ่งหน่วยแบบนี้นะครับผมอ่ะอันนี้ก็คือ rare ore นะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดู legendary ore กันบ้างครับอ่าและนี่ก็คือ legendary ore นะครับผมมันก็คือหินกิวนั่นแหละนะอ่ะเดินเข้าไปครับลองขุดดู ใช้เวลาขุดเท่ากันนะครับก็คือประมาณสิบสามวินาทีนะ อ่านี่ครับผมเราก็จะได้ ยี่สิบสี่ adamantine fragment มานะครับแล้วก็จะเสีย stamina ไปหนึ่งแล้วก็เลื่อนหินก็จะลดไปหนึ่งแบบนี้เหมือนกันนะครับอ่าและสุดท้ายนะครับผมก็คือ blessing ore ที่ผมบอกนะฮะแร่สีม่วงแบบนี้ครับผมได้ทำการไปเติม stamina มาแล้วนะครับเป็นสามร้อยแปดสิบแปดเนาะแต่ผมจะลองขุดดูนะครับ นี่ขุดแล้วเนี่ยอันนี้เราจะได้เป็นเม็ด adamantine blessing แบบนี้เลยนะครับไม่ได้เป็นเศษเนาะได้เก้าเม็ดครับผม ปั๊บแบบนี้ครับขุดปุ๊บมันจะหายไปเลยเพราะว่าแร่มีเลือดแค่หนึ่งนะครับแล้วก็จะสังเกตว่า stamina ผมเนี่ยลดลงไปหนึ่งร้อยแล้วก็จะได้ adamantine blessing มาเมื่อกี้เก้าเม็ดนะครับ ต่อมานะครับ adamantine blessing สามารถหาได้จากไหนอีกบ้างนะครับผมก็นอกจากการขุดแร่แล้วนะครับก็ยังมีพวกอีเวนต์ต่างๆนะครับที่ตัวเกมเนี่ยจัดสรรมาให้เรานะเราก็สามารถไปเล่นแล้วก็รับ adamantine blessing ได้เช่นกันนะครับหรือว่าจะเป็นพวกโปรโมชั่นเติมเงินต่างๆของตัวเกมเนี่ยอย่างนี้ครับผม Top Up Milestone นะครับก็จะเป็นโปรเติมเงินที่มีอยู่ทุกๆเดือนนะครับก็จะมี Adamantine Blessing แบบนี้ให้เราด้วยนะครับหรือว่าจะเป็นระบบ Battle Pass นะครับผมของเกมนี้นะก็จะมี Adamantine Blessing เนี่ยให้ในแต่ละช่วงเลเวลด้วยนะอย่างของผมเนี่ยตอนนี้ผมไปอยู่ที่เลเวลยี่สิบแล้วนะครับผมอย่างเลเวลยี่สิบเอ็ดตรงนี้นะก็จะมี Adamantine Blessing แบบนี้ให้เราด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางครับสำหรับสายเติมเงินนะที่อาจจะไม่มีเวลาขุดแร่นะครับผมก็สามารถเติมเงินแล้วก็ฟาร์มแร่จากการเติมเงินได้เหมือนกันนะครับแล้วก็นอกจากนี้ครับจะมีอีกสอง dungeon หลักๆเลยนะครับที่เป็นตัวฟาร์ม Adamantine Blessing ชั้นดีหนึ่งเลยคือ Tower of Tide นะครับหอคอยน้ำที่เอาไว้เก็บเลเวลกัน สำหรับดัน Tower of Time นะก็จะเป็นดันที่ร้อยชั้นกลับหัวนะครับผมเก็บเลเวลลงไปเรื่อยๆนะครับในแต่ละชั้นจะได้ อี เอ็กซ์ พี จาก monster และทุกๆห้าชั้นจะได้ Adamantine Blessing สาม ก้อนครับแล้วก็บวกทบทีละสามก้อนไปเรื่อยๆครับเป็น สาม หก เก้า สิบสอง แบบนี้อยู่ที่ว่าเราสามารถลงได้จำนวนชั้นไปสูงมากแค่ไหนนะครับเราก็จะสามารถได้ Adamantine มากขึ้นเท่านั้นนั่นเอง dungeon ถัดมาที่ใช้ฟาร์มนะครับผมก็คือดัน Endless Tower นะหรือว่าร้อยชั้นเก่านะครับที่เขาเรียกกันนะก็เป็นร้อยชั้นธรรมดานี่แหละที่มีบอสทุกห้าชั้นนะครับทุกชั้นที่เราผ่าน monster จะได้ Adamantine Blessing หนึ่งก้อนต่อหนึ่งคนนะครับผมและเราจะได้ Adamantine Blessing ยี่สิบห้า ก้อนในทุกๆห้าชั้นไปจนถึงชั้นที่เจ็ดสิบนะครับผมและเมื่อเราขึ้นสู่ชั้นที่เจ็ดสิบห้านะครับ Adamantine Blessing จะทบเป็นเกือบจะคูณสองเลยก็คือเราจะได้สี่สิบห้าก้อนนะครับและเมื่อเราไปถึงชั้นที่แปดสิบครับผมเราก็จะได้ Adamantine Blessing หกสิบห้า ก้อนครับแล้วก็เพิ่มจำนวนขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับยิ่งเราไปสู่ชั้นที่สูงขึ้นเนี่ยก็จะได้ Adamantine Blessing เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็นี่ครับชั้นเก้าสิบห้า เก้าสิบหกนะครับผมได้หนึ่งร้อยทั้งสองชั้นเลยครับแล้วก็มันจะมีการปรับอัตราการได้เนี่ยสูงขึ้นในชั้นที่เก้าสิบห้าเป็นต้นไปแบบนี้นะครับในแต่ละชั้นก็จะได้ที่สามสิบก้อนนะครับเพราะว่า monster เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเก่งเลยนะแล้วก็มาดูที่ชั้นหนึ่งร้อยนะครับก็คือชั้นบอสเสาก็จะได้หนึ่งร้อยห้าสิบอดัมนะครับแล้วก็ที่ชั้นสุดท้ายครับผมบอสนักดาบคู่นะหรือว่า Northseeker นะครับก็จะได้สามร้อยอดัมเลยถ้าใครสามารถลงจบหนึ่งร้อยหนึ่งชั้นได้นะครับทั้งสอง dungeon ที่ว่าไปนี้นะครับผมมี cooldown หนึ่งสัปดาห์นะครับแล้วก็ reset ในวันอาทิตย์ห้าทุ่มนะหนึ่งสัปดาห์ก็สามารถมาลงฟาร์มรับ adamantine ได้หนึ่งครั้งนะครับต่อหนึ่ง dungeon เอาละครับก็จบลงไปนะครับสำหรับวิธีการหาแร่ adamantine ที่สามารถหาได้ในทุกช่องทางณปัจจุบันนะในอนาคตตัวเกมอาจจะมีช่องทางอื่นๆเพื่อมา support ผู้เล่นในการหาแร่อดัมให้ง่ายขึ้นจะได้เติบโตกันได้มากขึ้นเดี๋ยวเรามาแนะนำกันต่อในอนาคตนะครับณปัจจุบันเนี่ยมีเท่านี้อยู่นะโอเคครับผมในคลิปต่อๆไปนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าแร่อดัมเอาไปทำอะไรได้บ้างนะอ่าไปดูวิธีการตีบวกไปดูวิธีการออฟของกันนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมแล้วก็แชร์ไปให้เพื่อนที่มาเล่นใหม่ดูนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ